หัวใจของสายตาไทยหันมาศูนย์กลางตัวหยาดทิพย์อีกครั้งหลังคลิปสั้นๆที่เธอโพสต์ฉลองวันเกิดลูกสาวที่น่าแปลกใจคือภาพของเมฆ รามาสามีของเธอที่เคยถูกจับกุมในความผิดเกี่ยวกับเว็บพนันออนไลน์โผล่ปรากฏตัวอย่างเป็นทางการทำให้สร้างคำถามใหญ่ในหัวของสายตาทั่วไปว่าเขากลับมาได้อย่างไรและทำไมหยาดทิพย์ถึงยอมรับเขากลับมา แต่นี่คือจุดที่น่าสนามคือหยาดทิพย์ไม่ได้หลบหนีจากคำถามเหล่านี้แต่เธอตอบโต้อย่างตรงไปตรงมาซึ่งเป็นสิ่งที่หายากในโลกของสายตาและสื่อสังคมออนไลน์ที่เต็มไปด้วยความลับลือลับลึกลับในโพสต์ ล่าสุดของเธอบนอินสตาแกรมหยาดทิพย์เธออธิบายอย่างชัดเจนว่า ศาลตัดสินยกฟ้องและได้กลับมาอยู่กับครอบครัวแล้วค่ะคำตอบที่ง่ายๆแต่ก็เต็มไปด้วยความหมายที่ลึกซึ้งที่นี่เราต้องถามตัวเองว่าเราจะตัดสินคนอื่นได้อย่างไรเมื่อเราไม่รู้จริงๆว่าอะไรเป็นความจริงและที่สำคัญกว่านั้นความสัมพันธ์ของครอบครัวควรถูกตัดสินโดยใครสังคมหรือครอบครัวเอง หยาดทิพย์และเมฆ รามาไม่ใช่คนที่สมบูรณ์แบบแต่ใครของเราจะเป็นการที่พวกเขากลับมาอยู่ด้วยกันอาจจะเป็นสิ่งที่หลายคนไม่เห็นด้วยแต่นั่นก็เป็นสิทธิ์ของพวกเขาหรือไม่ คำถามเหล่านี้ไม่มีคำตอบที่ชัดเจนแต่นั่นก็คือความสวยงามของมนุษย์เราที่เราสามารถมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันได้และสามารถพูดคุยเกี่ยวกับสิ่งเหล่านั้นได้อย่างเปิดเผยแล้วคุณคิดอย่างไรคุณเห็นด้วยกับการกลับมาอยู่ด้วยกันของพวกเขาหรือไม่ หรือคุณคิดว่าสังคมควรมีบทบาทในการตัดสินความสัมพันธ์ของครอบครัวมาเปิดประเด็นนี้กันในส่วนคอมเมนต์ด้านล่าง